Enemy on me. Follow me to victory.
ไม่ใกล้มากเลยนะ
น่าจะรู้ว่ามีคนมา
นี่ใกล้มากเลย
Squads have hit this place.
ไม่หา
เย้โดนสองนัด
โดน
ไวใช่พวก
มีคนขึ้นมา
Target acquired. There.
ไม่มันสลิงไปมันนี่
ไปเหรอ
เออ เห็นมันสลิงไปอยู่
Yo, cracked an enemy shield.
Target here. Enemy
อย่ามานะเราอยู่ตรงกลางละ หลังเราใช่ไหม
Target spotted. Enemy shields broke. Fire! I'm spotted. Taking fire. 45 seconds. Just up ahead.
คุม recoil ยากมาก
มึงจะตายไอ้เหี้ยมันกำลังจะตายห่า
Just giving my shields a recharge.
ไปโดดมาดินะเนี่ย
Rings around the corner, and we've got 30 seconds. Let's see what's up over there.
ถ้าจะอยู่ต้องอยู่บ้านนั้น
Listen up, I'm getting shot at.
The champion fell. They did not.
Just giving my shields a recharge.
มีคนยิงหลังกูแล้ว
Oh, no, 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 no. There's another squad.
จะสปอนแล้ว
Charging on my shields.
Target spotted.
อยู่ที่ชุบ
ข้างบนเหรอ อ้อยเก่งจังเลย
Charging shields. Come on, come on.
แม่นเกินเหี้ยโอ้โหสัตว์ดู
Fire. I'm spotted. Taking fire. Broke their shield now. Broke their shield now.
ไม่กล้ายิงกลัวยกตีบนหัวแม่งสองมา ตรงนี้ใช่ไหม
The enemy is moving in.
นั่นไง
Let's check out over there.
Frag out.
Just giving my shields a recharge.
Thermite out.
Throwing jump pad. It's go time.
ระเบิดไฟไปข่วงมาแล้ว
Fíjate, another squad is attacking us.
ได้มาไม่ได้นะไม่ต้องมาเลย
Charging on my shields.
หาทางเอา ไม่พ้น
Use it well.
สองฝั่งเนี่ยเอาแล้ว
Care package over there. Let's get on that.
คนสะพานเมื่อกี้ไปไหนวะหาไม่เจอ
เกือบตาย
ตายเหี้ยเอ้ย
Reloading.
เอ้าโดดลงมาตายเฉย
ของขอบ
ของ
Nailed that whole squad.
Good kill. Listen up, the ring's moving.
Charging up my shields.
ปัญหาเอา
อู้
ระวังตรงนี้นะ
Eliminate the enemy.
เปลี่ยนลูกซองจริงไหมเนี่ย
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
Target acquired. There.
พ้นบอกวะ ก็พ้นอยู่นะ
แข็งอยู่ตรง นี้เหรอ
Enemy far.
อยู่บน หัว
Don't let them slip away.
Hey, Mira, we got some enemies right here.
ไม่อยู่มุม
Disregard that.
5ทีมวงแค่นี้5ทีมเลยสัตว์
Final ring.
ลงมาละ
This is for all the Marvel people.
Enemy in the distance.
Tower.
Opening fire.
Keeping an eye out here. Well, two up.
ไอ้เหี้ยเนี่ยทีมหนูไอ้สัตว์
Taking fire!
Time far.
Deploying heat drone.
เออสวย
Recharging my shield.
Healing.
Enemy shield cracked. I'm under fire.
ทีมสามทีม
New kill leader? Not for long, pal.
โดนลงมา
Come and get your birthday present.
เฮ้ยใกล้ใกล้ใกล้
I shattered an enemy shield.
สวย บ้องมีไหม
ไม่มี
สามทีมหรือสองทีมไหนวะ
Like a rat in a trap. Reloading.
โอ้สวยงาม
เอาแชมป์เฮีย
คิวลีเดอร์ไอ้ยโยคิวลีเดอร์ไอ้เหี้ย เล็งนานเลย
You are the Apex Champions.
ว้าย อ่ะเลิกไอ้เหี้ยได้แค่นี้แหละ จบแล้ววันเนี้ย
ดู damage ดี600ทุเรศใช่ไหม
ตึกไว้แล้วกันไอ้เหี้ยแม่ ง
That is an ideal landing place.
เกลียดคิด ละ
Follow.
Watch for enemies over there.
ราชาก็มีคนไอ้เหี้ยวิ่งเข้าไปนี่ต้องดีๆนะว่าจะออกยังไง
เนี่ยออกละกาชาออกละ
ข้างหลัง
Got an enemy trident out there.
ข้างหลังก็หนากาชามาแล้วน่ะ เดี๋ยวละ
I shattered an enemy's shield.
หนึ่ง
The champion fell.
มีคนสลิงขึ้นไป
Deserve the title.
Downed one.
Releasing an arc star.
ทำศพ
ตายหาแล้ว
เฮ้ยเอกเพิ่งใจเย็นมีสลิง มีเสียงสลิง
ระเบิดมา
ตายละ อีกนิดเดียว สวย อีกทีมหนึ่งมา ล้มหนึ่ง
ล้มอีกตัว
Recharging. Replicator incoming.
ไม่พร้อมนะชาร์จเลือดนะ
สวย มีใครวิ่งตามหลังวะ
อีกตัวหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็น
สองตัวว่ะปิ้งเลยอ่ะ
ถอยมาถอยมา
แบงค์เย็น เต้ยเพิ่งถอยอย่างเดียวยังไม่สุด
แบงค์ลงให้แล้ว เข้ามาสองตัวลงรถ
ยื้อมันอยู่ ชาร์จได้ ชาร์จได้
ครับ
พร้อม
อีกหน้ารถตัวนึง
เกาะแตก
เวทอ้อมหลังก็ออกมาแล้วนะ โดดหนีไปแล้ว
ชุบ
หลังเข้า
ล้ม
ไป
ได้นะล้มแล้วมันหลุดตัวเดียว
โอ๊ยมีอีกทีม มีอีกทีมแบงค์
ตัวเดิมตัวเดิม
ไม่มีอีกทีม
ทีมเลยเหรอ
เห็นมันโดดมาใช่เออ
ออกออกออก
มันเพิ่งโดดมาเลยเหี้ยจากสไลไอ้ สลิงอ่ะ
หนีนะหนีนะ เต้ยเต้ย แม่งเอ้ยเสียดายของ แม่งเอ้ยเสียของเกือบหมด โดนยิงเหรอ
ไอ้เหี้ย ตรงไหนวะ
ข้างบน
พอวิ่งเข้าหามึงแล้วเต้ย มีไอ้นี่ปะอีแบกปะ ลงมา
โอ้โหเหี้ยแม่งเอ้ย
โอ้ ไอ้เหี้ยแม่นด้วย
Just giving my shield a recharge.
ข้างหลังมาเยอะ หลังมาแล้วเต้ย
Escape's not an op.
ออกมา
Listen up, I'm getting shot.
Care package over there.
We're already in the next
หลังกำแพงหลังกำแพงไปหลังกำแพงก่อน
We wait. Depleted. Recharging.
Enemy out there.
45 seconds. Ring close.
โอ้ได้หนึ่งตัวเว้ย
Reloading. Down one.
อย่ามานะอย่ามานะมึงโดนลิงเล็งได้ทั้งนั้น โว้ยมองไม่เห็นว่ะ
30 seconds to get inside that.
Recharging shields.
กูเห็นจริงเลยนะ
ยิงเลยยิงเลยในนั้นอะตรงนั้นฝั่งนั้นยิงเลย
Enemy down.
เออสวย
Shields are depleted.
พร้อม
มันแอบเข้าไปแล้วอ่ะผมมึงออกมาได้เห็นพอดีอ่ะ
Recharging. Repairing damages.
Hello, squad attack.
เก่งเก่งเก่ง เก่ง
Damn skin suits. Reloading. Get over there. Contact over there. Recharging shields.
7 ทีม
Target over there.
อย่าให้มันมาทางเราได้อะ
The ring's moving. Got it.
New.
Got another squad.
เฮ้ยข้างบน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 
No escape. Recharging shields.
ไม่น่ารอดนะคุณเนี่ย
ไม่น่ารอด
ตายไปเดี๋ยววิ่งไปเก็บแล้วเดี๋ยวจะชุบให้
Healing.
นี่วลีเด็ดหลังเข้า
Our squad mate was weak. Now it's only us.
ไม่น่าจะเก็บได้อีก
Calling down a respawn beacon.
อย่าลืมสิมี skill นี้
อยู่ข้างบน
Using a med kit.
I have the banner. We must correct their failure.
มันลงมาแล้วนะ
มันจะลงอีกเหรอ
มันต้องลง
เอกมันลงมาแล้ว
อย่าง
ยัง
ดูให้
แล้วแต่มึงละทีนี้
อ๋อมันโดน
โดนหลังเหรอ
ตีนิงอยู่เออใช่ข้างบนโดนตีนิง
ไอ้เหี้ย
Grenade here.
ถ้ามีฮิ
ไม่
Ideal for
ตคิวแถวนี้
ริมกำแพงริมกำแพงริมกำแพง
Ring's close. Still have a minute.
อยู่ไหนริมกำแพงเหรอ
ริมกำแพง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 
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าแบงค์ก่อนกำแพงข้างหน้ามีคนหลังหิน
Target there.
Getting shot. Someone's got a death wish.
หลังหิน
ทำอะไรไม่ได้เหี้ย
Recharging shields.
อ๋อใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยวได้พอมีเยอะดีนะพกเยอะ เอา
You're outside the ring. Get going.
Light ammo here.
โอเคโอเค
เอาช่วยปาระเบิดด้วยนะ ไอ้เชี่ยนั่นกำลังจะเข้าแล้วเข้าแล้ว
Target spotted. Far off. Opening fire.
ระวังระวังหัวระวังหัวอีก เล่นกับวงเล่นกับวง ไอ้เหี้ย
Care package over there.
ซ้าย
You won't escape.
เอ้ยกล่อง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 
Death box here.
Enemy out there.
เอากล่องก่อนเต้ยใจเย็นแบงค์ใจเย็น
Shields are depleted.
Taking fire.
กูก็อยากจะเย็น
Shooting.
Come on, say hello.
Recharging shields.
ของหมดแล้วตัวเนี้ย
Enemy in the distance.
มันเอาสไนยิงอ่ะ
มีธนู
Bocek here. Death box here.
เฮ้ยเชี่ยธนู
The ring is near.
เนี่ยแหละที่ต้องการ
45 seconds remain.
เอกไอของ
Shield cell here.
มันจะเทรดจังวะ อยู่ไหนวะอีกทีมหนึ่งอะ
เอาตัวนี้ก่อน เลย
Enemy in the
เอกเล่นขึ้นบนนี้ได้ไหม ขึ้นบนนี้ได้ไหม
Let's hunt over here.
30 seconds, rings close.
A phase tear. Use it. I'm under fire.
Wait up. There's a second squad.
เกียบแบงค์เอ้ยไม่น่าขึ้นมาเลยกูจะบอกให้
Spotted, taking fire.
Recharging shields.
นู้นน่ะ
10 seconds. Rings.
Just giving my shield.
หลังอันนั้นน่ะ
Enemy spotted.
อืม
Shields are low. Recharging them.
Come on, heal, heal, heal.
ไอ้ห่าตก
สามทีมมีตัวมีสองตัวทีมหนึ่งทีมเราคนเยอะสุดอะ
The ring is closing. It ends now. Shooting. I'm under fire.
Thermite grenade out.
แตกแล้ว
ใจเย็นใจเย็นมาอีกสองทีม
Opening fire.
Thermite out.
Throwing a thermite.
Sending an arc star.
Come and get your back. Contact with target.
Frag out. Enemy on me.
Thermite out.
สวย ได้
Reloading. Enemy down.
ได้
ตัวเดียว
สุดท้าย
สวยงาม
Reloading.
เฮ้ยเย้ยเสียดายแม่ง หนูไม่ได้ยิง
You are the Apex Champions.
เย้ อยาก